มากับฝนเลยวันนี้ ก็สวัสดีพี่ๆนะและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มีโอกาสได้มาตกปลาที่แสมสารอีก ครั้งหนึ่งนะครับผม มีมา กับทีมงานนะ5 คนนะครับผมเดี๋ยวไปรับมาพร้อมฝนเลยครับวันนี้ นี่ไต่อะไรกัน พี่เอ เรือไต่อะไรนะ
ไอ้เก๋
อ๋อเรือไตเก๋แสมสารนะ
ไอ้เก๋สมัยสาม
นี่ครับผมเรือก็ กว้างใหญ่นะครับผม
ต้องเอาของจริงมา
นั่งได้5 คนสบายเลยนะครับ ที
อันไหนที่มันเปียก
มงาน นำชัย โอเคครับผมเดี๋ยว
ไปยกของจริง ครับ
ไปถึง
เห็นไหมมานู่นแหละ
จุดหมายได้ไปถ่ายให้ดูอีกทีนะครับผม
เดี๋ยวเราหาทำเลก่อน ไปเบรกหน่อย
โอ้
เบรกกลับไปทีเดียวพอ
ขาดแล้วมั้ง
ยังอยู่มั้ง ไม่หมุนหรอก
เรียบร้อย
ขาดอีก
หมุนอยู่
อยู่ อยู่
ติด
พี่อันนี้แช่ไว้ผมหน่อยทีเราไว้แรก ตัวหนึ่งคนนี้
โอ้ ยังอยู่
เก่าแล้ว
แร่ไว้บนถังนะแช่
ยังอยู่ยังอยู่
ไม่ต้องปรับแล้วเบรกอะ
วางไว้บนถัง โอ้โดนอีกแล้ว
โอ้สู้
ค่อยนั่นแหละใจเย็นไม่ต้องรีบร้อน
เบรกไม่ต้องปรับ
ปรับครับ
มันหยุดก็ค่อยๆหมุน
ค่อยเล่น
หยุดก็ค่อยๆหมุน
ดังพ่อเลย
เฮ้ยตัวเดียวกันเปล่าวะ
ก็เป็นลูกน้อง
ฮะ ติดกันหรือเปล่า
อ้าว
มันมาคู่เปล่า
คนละตัว
โอ้ตัวคือมาหากันอย่างนี้
อ้าวชิบหายละ
วิ่งมาหากันนี้
เฮ้ยคนละตัว
ต้องวิ่งมา
หาพวกกัน
ไหนน่ะ
รอดดิก็รอด
สาย
ตัวอะไรวะ
อยู่ตรงไหนอะก็ดูเอาก็รอดเอาแค่นั้นเอง
เอา รอดครับขอบคุณครับ
ต้องไปตื่นเต้นหรอก
อึ๊บคนละตัว
เออโห
คนละตัวครับคนละตัวคนละตัว
หลังไว้เฉยๆ
ว่ามันกินแต่ฝั่งของนี้ฝั่งนี้ไม่กิน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดิกูยังไม่โดนเลย
ต้องไปตกใจมัน ไม่เก่งกว่าคนหรอก
ใจเย็นอย่างเดียว
ขึ้นมา ขึ้นมาครับ
ขาวมาแล้วขาวมาแล้ว
ไหนไหน ใช่ไหมนะ
นั่นแหละขาวๆเนี่ยปลา
โอ้ย มาแล้วครับขาวๆไอ้หลามเหรอ
ไอ้หลาม
หลามซ้ายโอ้โหสะบัดชาแล้วมึง
ไอ้หลาม
อุ้ย โอ
ยังได้ไอ้หลาม้
จริงด้วย
มาจริง ไอ้หลาม
สุดยอด มาครับ
ยอดเลย
อันนี้ต้องปล่อยใช่ไหมเนี่ย
เออปล่อยจะบ้าเลยเหรอ
เหรอ
กินได้
กินได้เหรอ
ปลาที่
แต่ว่าสายมันต้องเปลี่ยนใหม่เลย
เหรอ
เดี๋ยวผมมัดให้มา
ครับผม โหนี่จับถ่ายรูปไว้ละตัวแรกในชีวิต
เดี๋ยวให้มันตายก่อน
ให้มันต้องตายก่อนนะตัดเลยครับโห
มาแล้วเข้าไปโซ
นี่หน้าอุ้ยเข้ามาแล้วครับ
ทำไมเรา
กินทุกเต็มปากเลย
มาแล้วนะ
นะ
ร้อยปลาอะไรพี่แก
โซใหญ่
โซะอ่ะ
เอาปากกาเลย ปวดปวดเลย ทำ สักดอกเขาเลยฮะ
เอาเลยให้มันโล่ง แล้วเรามันอินด้วย
ปลานี่มันกัดไหมไม่
กัดครับไอ้หลาม
กัดนะ
ไอ้นี่เราต้องกัดมันก่อนดิ ใช่มันได้โอกาสกัดเรา
ครีม มันข้อขอขา
พี่ดูคันไว้ผมด้วยหน่อยเดี๋ยวผมมัดเลย
ป้าบทีเดียวจบเลย นะโซะถัง
ปองก็ปอง
อยากเจอมั่งจัง
เดี๋ยวไปเจอเดี๋ยวจะร้องอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่เอานะ
อย่า
ตัวของผมเอาถ้าเบ็ดติดก็ใช่เลยของผมเลย
ถ้ามีเบ็ดคาปากอยู่นะ
ใช่ โดนเหมือนกัน
อาดอีกแล้วไตก็อาดอีกแล้วเอ้า ดูโอ้ดูหน้าไซส์แล้ว
โอ้เจอเหมือนกัน
พี่เอาใส่น้ำให้ผมหน่อยผมจะลอยจริง ตักกระป๋องเอากระป๋อง ใส่น้ำไว้
อุ้ยอุ้ย
น้ำใส่ไว้
ไง
ปองเปล่าอ่ะปองเปล่านะ ปองไหนนี่ไม่มีปองเปล่าอีกเหรอ
ใจเย็นๆ
นี่กระป๋องมีตั้ง3 ใบเราก็ตีปลารวมแล้วก็เอา
ขึ้นมาอัดขึ้นมา
ค่อยๆเยิบเยิบ
เรื่อยเรื่อยเริ่มเหนื่อยแล้วนะ
เก็บเรื่อยๆ เหนื่อยก็พัก
ยังไงดูเรื่องไหม
ไอ้สร้อยเอาสวิงตักสวิงนี่สวิงอยู่นี่เดี๋ยวยกเดี๋ยวขาด
ปลาอะไร สวิง สวิงอยู่ไหน
จอมปล่อยจอม
เจอแล้ว
ใจเย็นเย็นเย็น เฮ้ย
อ่า
อุ้ยมาแล้ว
โอ้
ต่อยมาแล้วเว้ย
ครับ
โน่พี่เอาปลาออกมาตักตรงนี้ด้วย
สุดยอดสุดยอดปลาอะไรนะ
ต้นนกเขา
สร้อยนกเขา อุ้ย คล้ายๆปลาเก๋าเลยเนาะ
ใครจะตรงไหนเนี่ย
เดี๋ยวถ่ายรูปให้หน่อยแป๊บนึง
ใช้ต้อยนกเรา
ป้าจะป้า ถ่ายรูป
จับได้เลย
อ่ะ
อุ้ย
อุ้ยใหญ่ใหญ่ ลองหันคันปลามาข้างมันใหญ่หน่อย หันมาอีกเป็นแบนโอเค ลองครับ ไป
เฮ้ย
สวย
อ่า
หนึ่งรอ
เอาคันมาปักไว้
พี่ใหญ่มาแล้วโอ้ตัวล้มล้มล้ม
โอ้โห เอ
สองตัวเลยปลาอะไรเนี่ย
อนี่เห็นไหม
จะถ่ายรูปให้ปะถ่ายรูปอีก แป๊บนึง ถ่ายรูปให้แป๊บนึง
ถ่ายหัวเรือด้วย
หนึ่งสองครับ ชัว ชัวอ้าวสองภาพเลือกเอา
โอเค แล้ววันนี้แล้วว่า บอกแล้ว
อ๋อฝั่งนี้ก็เอาไงเห็นไหมเนี่ย
ไปแดง
กด
ไงล่ะ
หนักหนักหนัก เอาแล้วแล้ว เก็บภาพบรรยากาศเอาแล้วเอาแล้วฝั่งนั้น เมาแล้วฝั่งนั้นเมาเรือครับ เมาคลื่นเมาคลื่น มาแล้วเก๋าครับเหมือนกัน
เก่าไหม
เก๋าอยู่
โอ้เก่า
ไป
เก๋าเล็กแต่ก็เก๋าใช่ไหม
เก๋าอยู่
บับก็ให้เก๋าเหรอ
พี่หัว พี่เอก็เริ่มงอแงแล้ว เก๋าเหลืออยู่
เก๋าเหรอ เก๋าจริงใช่ไหม
เยอะ ชายแดงเหรอ
แต่น่าจะเป็นเก๋าใหญ่ด้วย ใหญ่จัด
จ้ะ
ใหญ่จัด
ลุ้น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 
ขึ้นเลยอ่ะ
ขึ้นมาแล้ว
เนี่ย เก๋าเก๋า
เก๋านะโอ้สุด
เอาแล้วจะวิ่งลงเบ็ดที่ทางนั้นน่ะ
โอ้ใสสวยด้วย
โอ้ยสองตัวสามตัวอีกแล้ว
ต่อมาสามตัวมีหน้าเลย
มาแล้วมีคนมาแล้วเว้ยช้อนดีกว่า
โอ้ เอาได้ช้อนนะ
ยกได้เลย จับสาย
จับสายตรงนั้นยกเลย มาเลยสามตัวเลยครับโอ้สุดยอด
โอ้ยโอ้โห้เอามือถือถ่ายโอ้ยโดนอีกแล้วผม
ทั้งแขกสุดยอดโอ เดี๋ยว ถ่ายรูปให้
โดนแล้ว
แขกมันเก่งจังวะ
หนึ่งสองปึ๊บ
โอ้ยโอ้ยไม่ต่างกันเลยพี่ระวังพันผม
หนึ่งสอง
โอเค
เรียบร้อยโอ้ย
สายออก สายนี้มาเลยเนี่ยสายลอยอ่ะ
เนี่ยไต่กำลังเยอะอยู่นะครับผม
ฮะ
สายลอยเนี่ย
น่าจะเก่านะครับไต่
เหรอ
เนี่ยสายลอยเอียงมานี่
อ้าวชิบหายแล้ว
ได้ไหม
แต่ก็ติดปลาอยู่
ปลาอยู่ติดปลาอยู่
ไม่เป็นไร
กินอะไรขนาดนี้ว่า3ตัวเลย
สุดยอด
บ้ากันละมั้ง
หมานจริง โอ้
โอ้ยหนักหนัก
โห
กดค้างวะเนี่ย
สองตัวไม่หรออู้งัดอีกแล้วฝั่งนั้นงัด
โดนพี่ก็โดนแล้วพี่นู่นก็โดน
เหมือนกัน
ของผมไม่น่าเก๋า
อะไร
น่าจะทรายแดงตัว2ขีดเนี่ย
น่าจะเก๋าแน่ไป
ตอนนี้เราลองพักเบรก
ไม่รู้ครับแต่มันหนักอะ
ก่อน
เก๋าแน่เลย
ลุ้นปลา
เก่าแล้วต้องไปแล้ว
โอ้โหตัวนี้
อู้สองอะไรนะปลาอะไรด้วย
ดีสิ
กะลีซีใหญ่
โอ้ สุดยอดสองผมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไต่กันครับ
โอ้โห
หนึ่งสองสาม
ธรรมดา
นี่มันชายามิชัยนี่หว่า
เรียบร้อย
มาเลอะเทอะเลย
สองแต้มสวยเลยหูปลาอะไรนะ
โลนึงครับสองตัวนี้
แล้วหันมาดูเราสิ
ปล่อยไป
อ้าวสาย อ่ะกดเลย
หันมาดูสุดหล่อ
โอ้ตัวนี้ใหญ่
สวย
นี่ตัวนี้
นี่เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
กระพงกะลีซี
กะลีซี
ไซจาน
กระพงแดง
เนื้อไม่อร่อยผมเอาเองก็ได้ตัวนั้น
สุดยอด
เนื้อไม่ก็ดี
โอ้มันเล่นพันกันเลย
โอ้
ครับ
เฮ้ยมาถ่ายกล้องฝั่งนี้ด้วย
ได้ครับ
ความสงบ
มาแล้วครับผม
เอาด้านนอกนะครับตัว
ไม่รู้ปลาอะไร
ห้องโถง ครับ ครับครับ ได้ครับเดี๋ยวผมดูให้
สองตัวเลยนะเนี่ยดูลักษณะการดึงเนี่ย ไปคนละทิศละทางเลย
ให้ติดเลยใช่ไหมครับหรือยังไงครับ
เก๋าหรือเปล่า
ได้เดี๋ยวผมดู
ไม่เก๋าก็ทรายแดงนั่นแหละ
เดี๋ยว ครับผม
ขึ้นมายังขึ้นมายัง ทรายแดงเยอะ
สีแดง2ตัวเบิด โอ้โหไซส์สวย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 
ครับ
มาแล้วทรายแดง
ได้ครับเฮียครับผม
มีหน้ามันหนัก
นะครับ
ๆมาแล้ว ทรายแดงสองตัว
อ๋อใช่ครับ
สวยสวย
ครับครับผมต้องติดต่อนะครับไม่งั้น ก็เดี๋ยวผมลงไป
ดู action คันดู
ตีไปไกลเลยเนี่ย
นี่
ยังไงเก๋าเนี่ย
ถามว่าไม่แน่
โอ้เก๋าครับ
ตัวอะไร เก๋า
สวย ยังไงมาอีกแล้วครับพี่แก่นเก๋าอีกตัว
เป็นไง
สวยสวย
เหนื่อยไหมล่ะ
ดูมันเลย
ช้อนไหม
ตัวแน่นอนตัวนี้ไซส์นี้ต้อง ตักแน่นอนเดี๋ยวสวิงก่อน สวิงรอก่อนแป๊บนึงอุ้ย โทษโทษโทษ
โอ้โห
ยอมไม่ยอมง่ายๆ
ยอมไม่ได้ ดูก่อน มัน
จะพันของพี่หรือเปล่าครับระวังนะ
ไม่พัน นี่เอาขึ้นหมดแล้ว
เดี๋ยวผมยังไม่ได้ลง
เอาตัก
แม่นะตอนสุดท้าย คือไอ้เจ็บ
มอง
เจ๋วเลยได้ปลาปะเนี่ย
ได้ครับ
ปลาอะไร
โซะ
โซะเข้ามาเรายังไม่โดน
เฮ้ย ยังไม่เห็นเงาครับยังไม่เห็นเงา
นู่นไงนู่น เห็นเงาอยู่ข้างล่าง
เห็นเงาแล้วครับ
ขาว
ไม่ยอมง่ายๆครับล่อนไปล่อนมา
ไซส์ดีอยู่
ตัวเล็กนิดเดียวเอง
ไม่เล็กนะครับเนี่ยดูแล้วไซส์เป็นโลเลยนะ
ลูกปลาป่ะ อุ้ย
โอ้ย
นะลูกปลาป่ะพี่
สวย
ใหญ่ลูกเหรอ
แจ่มเลย
อุ้ย
จัดไป
ไง
ฝั่งนั้นก็เอา
นี่ลูกเหรอนี่
ใส่เป็นโลแล้ว นะเป็นไง
พี่ยิงฉีดกัน
เอาแล้ว
เอาสิ
แกก็ยืมไอ้นี่เลยอ๋อยืมกระเป๋าใจเลย
ลงเลยลงเลยกำลังกินรีบลง
ตรงนี้นะถึง
นี่ไง
เข้าหมู่บ้านมันแล้ว
เอามันมาแล้ว
มันไม่มาเรือลอยเข้าไปหา เรือลอยเข้าหมู่บ้านมันแล้ว
อัดไป นั่นไงขึ้นมาแล้ว
เนื้อเหมือนกับพงเลยกระพง
มาฐานไซส์นี้สวยสวย
ดี
อันนี้ดีซีใช่ไหม นะ ไหนดูดิ ขาวๆอยู่ข้างล่างมานั่นน่ะ
มึงอย่างงัดอย่างนั้นดิ ล้างเฉยๆพอแล้ว
ดูนะโอ้คันตรงนะ action คัน ดูไต่กำลังจัดเมนูเด็ดให้นะ ฝั่งนู้น ดูตัวก่อนดูตัวก่อน
แกะไม่ลงเหรอ
เบ็ดผมขาด
จ้ะ
ปลาหมึกแน่นอนผมว่าใช่ไหม ฮะ
เอาสวิงให้หน่อยเลย
สวิงสวิงพี่แกนเขายืดสวิงหน่อย
นี่เหรอจริงเหรอ
นี่ครับมีไซส์อยู่มีไซส์อยู่
มีไซส์ยังไม่เห็นเงา หนูนู้นตรงนี้
ฝั่งนั้นแหละ นี่ขาวๆนั่นแหละ
ไซส์
ไหนไหน
นั่นแหละไปโน่นแล้ว
เฮ้ยกี่ตัววะ
ขาว ขาวขาว
เฮ้ยนั่นอะไรอะอะไรมันตามมาวะ
โอ้โหสวยสวยเลยสวยเลย
น้ำ โอ้เกี่ยวหัวเกี่ยวหางเลยว่ะ
สวยแล้วครับเท่านี้ แจมแจมโอ้เรียบร้อย ไอ้ยักษ์ใช่ไหมจับสวย ถ่ายรูปให้สวย
แล้วอีกนี่
ให้ส่งรูปให้ทีเดียว
มันที่ไหนเล่ามันไม่ปักเป้า
ปักเป้าไม่ใช่หมึก
เขาเรียกนี้เรียกปลาอะไรนะ
มาเป็นคู่อย่างเงี้ยปักเป้า
เขาเรียกปลาอะไรนะ
โตหมก
รอสวยโอเคครับ
มันอร่อยไหม
พงอะไร พงปลากระพง
รูปคู่แหละ
เก๋าจริงไหม
ตัวไหนไหน
เอาจริงปะเนี่ย
เก๋าจริงอะดิเห็นไหมเนี่ย
ไอ้เก๋าไอ้เก๋าค่อยๆเล่น
ค่อยใจเย็นไม่ต้องอย่าไปกระชากคันนะ
ไม่ต้องมาจังชากัน
แป๊บนึง
ตั้งไว้เฉยนั่นแหละ
กดกันกดไป
ไม่ต้องไปสับปับปับ
รีบหย่อนลูกเดี๋ยวเลยบ้าน
เอา
รีบหย่อนดิ
หนึ่งสอง อย่างสวย ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวไม่ได้บันเทิง
ได้ไปแล้ว
เรือชมบรรยากาศกลับบ้านเลยนะ ปิดคลิป กินไปด้วยนั่งเรือกลับบ้าน
ไหนนี่สัตว์ทิ้งเลยใช่ไหม
ทิ้งเลยครับ
เอ้าลุย
นี่
หมูอัดยังไงกินได้
กูอ่านก็ได้
จำไหม เออ ทำมา
ได้เนี่ย ไปลองอีซีน่ะ
เอาอะไรยังไง โอเคครับเรียบร้อย บรรยากาศ
ก็
หัวหน้าเบาหัวหน้าเบา โอ้ยไปเต็มคำเรียบร้อย มาแล้วครับผมไปครับ ไว้เลย ตอบ
นี่นะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ได้น้อยได้มาอุ้ยปลาหมึก
นี่ไงสดนะ
แค่ในกระชังเขาเลยพี่เนี่ยปลาหมึกอะ
ถึงฝั่งแล้ว
โดนน้ำกินเลอร์ดิ
นี่อยู่นี่
ปลาหมึกในกระชังเหรอ
ใช่เออ ใช่เราขังหมึกเป็นไว้ขาย
เมื่อไอ้หมึกกล้วยนะ
หมึกหอม
อ๋อนี่น้ำลงใช่ไหม
ไว้ขายเหรอ
ขายตามร้าน
มีแม่ค้าร้าน
อ๋อนึกว่าให้ขายพวกเราได้ด้วย
ขายตามร้านเดี๋ยวนี้ก็ชอบกินหมึกซาซิมิไงสด
สักตัว สักสองตัวตัวใหญ่เอาไปแล่
ดีแล้ว
อ๋อ
ผมก็ไม่ถ่ายแล้ว
นี่แล้วก็ถ่ายไว้นี่
เราถ่ายไว้ได้เลยดู
ตัวนี้กูตกได้นี่หว่าไหนเนี่ย
สรุปผลงานครับผม
บ้าว่าตัดหางแล้วเปล่า
พอได้อยู่นะครับ
นี่ตัวแรกของเลยเนี่ยโอ้โหครั้งแรก
ถ่ายรูปไว้
ตัวเบลอเลย
ดู
โอ้โห
นี่ไง
ใครตกมาวะ
ผลงานสลามโอ้ยธรรมดา
เฮ้ยเราก็ถ่ายกันได้เนี่ยจับ
ใช่
นี่ โอเคครับผม
มาถ่ายรูปก่อน